ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะ อันนี้เป็นลาบวุ้นเส้นใส่มอนตาเดลล่าเนาะ เราไปดูวิธีการทำกันค่ะ ง่ายมาก ง่ายมาก ย้ำเลยว่าง่ายมาก ค่ะ เราก็จะแช่เส้นรอไว้ก่อนเลยเนาะ ผักที่ใช้ก็มีแค่นี้ค่ะ ต้นหอมผักชีสะระแหน่ ล้างให้สะอาด สับให้ละเอียดค่ะ หั่นหอมผักชีเนาะเตรียมไว้ สะระแหน่เราน่าจะเด็ดเป็นใบเอาค่ะ อาจจะชอบนิดหน่อยแบบหั่นนิดหน่อยพอ ค่ะลาบของเราเราก็จะใส่มอนตาเดลล่าเนาะ เหมือนรสชาติก็เหมือนเขาเรียกอะไรอะไก่ยอไหม คล้ายกันแหละ แต่อันนี้แบบเหมือนเป็น spicy เนาะเป็นพริก spicy แบบเราซื้อแบบเผ็ดมาเนาะ เราก็จะหั่น บิสมิลลาห์แกะพลาสติกออกค่ะ จากนั้นเราจะหั่นเป็นชิ้น ชิ้นขนาดไหนก็แล้วแต่เลย เอาแบบพอคำอะไรแบบนี้เนาะ บิสมิลลาห์เยอะไปไหมเนี่ย ไก่มีนิดเดียวเอง จะหั่นแบบนี้ค่ะ อาจจะใส่สักแค่นิดหน่อยพอครึ่งหนึ่งของอันนี้ค่ะ ค่ะสรุปวันนี้ก็ได้ทานคนเดียว เพราะว่าลูกชอบกินยำวุ้นเส้น แต่ไม่ชอบลาบ สามีชอบลาบไก่แต่ไม่ชอบยำวุ้นเส้น แล้วก็เลยจะทำลาบวุ้นเส้น ก็เลยต้องทานคนเดียว ค่ะพอเราตั้งน้ำเดือดเนาะ เราจะใส่ไก่ลงไป เราจะคั่วให้ไก่สุกเลยค่ะ อย่าถามว่าลาบหรือแกง <laughs> น้ำเยอะ โอเค ค่ะพอไก่สุกเนาะ เราจะใส่วุ้นเส้นลงไป อันนี้เราจะรอให้วุ้นเส้นสุก เพื่อนๆอย่าถามเรานะว่าลาบหรือแกง <laughs> เพราะวุ้นเส้นเนี้ยเขาจะดูดน้ำ ค่ะ ประมาณนี้เนาะ เราก็จะใส่ มอนตาเดลล่าลงไป อย่าให้พูดย้ำนะ พูดไม่ได้แล้ว <laughs> ค่ะ อันนี้เราปิดไฟเลยเนาะ ปิดไฟเลย นี่แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะผสม ใส่ หอมแดงลงไป ทำเหมือนลาบเลยค่ะ หอมแดง ต้นหอมผักชี แล้วก็อันเนี้ยเราชอบที่จะทำเป็นลาบสำเร็จง่ายดีค่ะ ใส่ลงไปเนาะ แล้วแต่ความชอบ เราชอบรสชาติเขานะ อร่อย โอเค แล้วก็จะใส่พริกป่นลงไปนิดนึง ค่ะ เราจะบีบมะนาวนิดหน่อย อันนี้เราชอบเพราะว่าเขาแบบเหมือนเป็น ไกด์ไลน์สำหรับทำลาบเนาะ สำหรับเราง่าย เพราะว่า เราปรุงเองเราว่า อันนี้อร่อยกว่า <laughs> สำเร็จง่ายดีอะไรเงี้ย นี่ลาบวุ้นเส้นของเรา อ๋อ ได้อยู่นะ โอเค ลาบกัน ในกระทะเนาะ แล้วก็เราจะใส่ สะระแหน่ลงไป ทีแรกว่าจะ chop แต่ไม่ chop ละ ก็จะหั่นแต่ไม่ได้หั่นละ เนี่ย โอเค นี่ ลาบของเรา น่ากินเชียว ขอชิมก่อน บิสมิลลาห์ รสชาติเป็นไง บิสมิลลาห์ เราะห์มานิรเราะฮีม อร่อย เราชอบรสชาตินี้เลย ว้าว น่ากินมากๆ จากที่น้ำเยอะๆเนาะ พอวุ้นเส้นเขาเซ็ตตัวแบบอูม เขาเรียกอะไรอะ ดูดน้ำเนาะ ก็จะเป็นแห้งๆประมาณนี้ โรยหน้าสักนิดนึง โรยหน้าด้วยผักชี ผักชีโรยหน้า อร่อยไม่อร่อยผักชีโรยหน้า <laughs> ว้าว น่ากินมากๆเลย ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ เป็นอาหารง่ายๆเนาะ ปรุงสำเร็จอะไรแบบนี้เนาะ ค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย ลาบวุ้นเส้น ลาบวุ้นเส้น ว้าว